รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเพื่อให้ทุกคนนั้นห่างไกลโรคนะคะ ประเด็นที่เราหยิบยกกันมาพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือโรคหลอดเลือดสมองค่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าพูดแบบนี้แล้วหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าโรคนี้เป็นอย่างไร แต่ถ้าพูดถึงอาการ โรคอัมพฤกษ์อัมพาตหลายคนอาจจะบอกว่าอ๋อใกล้ตัวคนใกล้ตัวก็เป็น หรือว่าอาจจะเคยเป็นมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมีแนวทางในการรักษาโรครวมไปถึงโรคนี้เองมีวิธีป้องกันได้จริงหรือไม่คุณหมอจะมาให้คำตอบในรายการของเราค่ะต้อนรับกันก่อนนะคะ ทางด้านของนายแพทย์อาทิตย์เฉลิมพันธ์พิพัฒน์ท่านเป็นศัลยแพทย์ระบบประสาทและสมองโรงพยาบาลลานนาค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่างที่บอกค่ะคุณหมอถ้าเกิดพูดว่าโรคหลอดเลือดสมอง หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินหรือเคยได้ยินอาจจะมองว่ามันไกลตัวไปแต่ถ้าบอกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตนี่ถือว่าเป็นอาการหนึ่งของโรคนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ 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 ใช่ครับ ก็ เอ่อ โรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ก็เป็นสาเหตุการตายอันดับสองเลยนะครับของคนไทยในเรื่องของความเจ็บป่วยรองจากโรคมะเร็ง
ค่ะ โอ
นะครับ
้
แล้วก็ความชุกของประชากรนะครับ ของโรคนี้ในประชากร หนึ่งแสน คนนี่จะเจออย่างน้อยเนี่ยประมาณเกือบร้อยคนเลย เพราะฉะนั้นเป็นโรคที่เรามองซ้ายมองขวามองญาตินะครับ
โอ้โห
เราก็จะเห็นว่ามีคนใกล้ตัวเคยเป็นโรคนี้กันเยอะมาก
มันอยู่ใกล้ตัวมาก
อยู่ใกล้ตัวมาก ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้ก็ เอ่อ อากาศหนาวเนาะ เราจะสังเกตว่าเริ่มมีคนไข้ ลักษณะแบบนี้เยอะมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ ด้วยเรื่องของ เอ่อ การใช้ชีวิตนะครับ ไลฟ์สไตล์นะครับ แล้วก็ เอ่อ เรื่องของอาหารการกินนะครับ
อืม
ภูมิอากาศอย่างช่วงหน้าหนาวนี่จะเป็นช่วงชุกของเขาเลย
ค่ะ
ตอนแรกเราเข้าใจคิดว่าเฮ้ยจะเป็นเหมือน heat stroke หรือเปล่า ฤดูร้อนน่าจะมาเป็นเยอะ
อาอากาศร้อนหรือเปล่า
จริงๆไม่ใช่ครับ จริงๆจะเป็นฤดูหนาวที่เป็นช่วง เอ่อ ของ โรคหลอดเลือดสมองเลยใช่ครับ
อาการนี้โรคนี้ อืม
จะมาพบเยอะในช่วงฤดูหนาวนะครับ หรือฤดูฝนที่อากาศเย็นๆหนาวๆเลยครับ
โอ้โฮ ค่ะต้องบอกว่าเป็นโรคยอดฮิตเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างที่เมื่อกี้ได้ได้สอบถามคุณหมอก่อนจะเข้ารายการพบว่าแต่ละวันเนี่ยต้องบอกว่ามีผู้ป่วยที่มาด้วยอาการนี้ทุกวันเลย
ใช่ครับ ทางโรงพยาบาลลานนาเองมีทุกวันนะครับ
ค่ะ
มีทุกวัน ซึ่งก็มีทั้งหนักทั้งเบานะครับ
อืม
แล้วก็มีหลายรูปแบบ
ค่ะ
นะครับ ก็ในเบื้องต้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาเหตุนะพูดพูดถึงอาการของโรคหลอดเลือดสมองนะครับ
ค่ะ
ก็มักจะมาสามใหญ่ๆคร่าวๆคือสามแบบนะครับแบบ
สามอาการอ่า
ใช่ ไม่ใช่ครับเป็นสามแบบก็คือเป็นอาการที่เกิดจากโรคหลอดเลือดสมองตีบ
ค่ะ
แตกหรือว่าตัน
ตีบแตกตัน อืม
ใช่ครับ ทั้งสามอย่างนี้ทำให้สมองเกิดการบาดเจ็บ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ทำให้มีอาการของโรคหลอดเลือดสมองนะครับ ซึ่งจะมีได้ สี่ห้า อาการหลักๆนะครับ ที่จำง่ายๆนะครับถ้าจำง่ายๆก็คือให้จำคำว่า
อืม ค่ะ
be fast นะครับ
Be fast
B boy นะครับ B E แล้วก็
ค่ะ
F A S T
ค่ะ
นะครับ B ตัวแรกก็คือ balance ก็คือเรื่องของการเวียนหัว
อ
บางคนมาด้วยเวียนหัวอย่างเดียวเลย
ื ม
ก็เป็นหนึ่งในอาการของโรคหลอดเลือดสมอง
เหรอคะ
บางทีอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องของน้ำในหูไม่เท่ากันนะครับ
อา ค่ะ
ถ้าไม่ชัวร์อย่าเพิ่งไปฟันธงแบบนั้น
อย่าเพิ่งตัดสินด้วยตัวเอ่ง
ใช เพราะบางทีอาจจะเป็นอาการเตือนเบื้องต้นของโรคหลอดเลือดสมองได้นะครับ
อื ม ค่ะ
ตัวที่สองคือตัว E
ค่ะ
ตัว E ก็คือ eye ครับ จำง่ายๆคือว่า eye
ก็คือตา
eye ก็คือสายตา บางคนมาด้วยสายตาอยู่ดีก็ตามืด
ค่ะ
ตาดับ
ดับไปเลย
ดับไปเลย หน้ามืดตาซ้ายอยู่ดีมองไม่เห็นไปเลย
อ๋อ
บางทีตาขวามองไม่เห็น บางทีเป็นแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาเห็นปกติ อันนั้นอย่าวางใจครับ
ค่ะ
เป็นอาการเตือนของโรคหลอดเลือดสมองอีกประเภทหนึ่ง
อืม
คืออาจจะมีลิ่มเลือดเล็กๆนะครับ ไปอุดตันที่เส้นเลือดที่วิ่งไปเลี้ยงลูกตา
ตาของเรา
ใช่ ทำให้มีอาการตามืดชั่วคราว
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
สองตัวแล้วค่ะคุณหมอตัวที่สาม
อ่าตัวที่สามตัว F หรือว่า fast นะครับ
ค่ะ
ตัว F F ก็คือ face หน้า หน้าเบี้ยว
ค่ะ อา
นะครับ หน้าเบี้ยวนะครับ หน้าครึ่งซีกชาเบี้ยว มุมปากตกนะครับ พูดไม่ชัดนะครับ
อืม
ลิ้นแข็ง
ค่ะ
นั่นก็คือ face ตัวที่สี่ A นะครับ arm แปลว่าแขน
แขน
ก็คือจะรวมเป็นแขนหรือขา มันชาหรืออ่อนแรง บางทีเป็นชาครึ่งซีก
อืม
ชาหน้า ชาแขน ชาขา ก็เป็นอาการของโรคหลอดเลือดสมองนะครับ
ก็คือเตือนมาแล้ว
ใช่
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นต้องรีบมานะครับ เพราะว่าบางทีบางครั้งเราเจอหลาย ๆ ครั้งเลยว่ามันเป็นอาการของเรียกว่า progressive stroke คืออาการอ่อน อาการทางระบบประสาทที่มันแย่ลงเรื่อยๆ
อ
เราเจือเช่นตอนเช้ามาชาครึ่งซีกครับ
ม
ชาหน้าชาแขนชาขายังไม่อ่อนแรงเลย
ค่ะ
มาช่วงบ่ายเริ่มล้าๆยกไม่ค่อยขึ้นตอนเย็นอัมพาตเป็นศูนย์ไปเลย
อ้าว โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มมีอาการต้องรีบมาพบแพทย์เลยครับ
ค่ะ
มาที่ฉุกเฉินได้เลย สงสัยภาวะสโตรก ภาวะโรคหลอดเลือดสมอง ไม่ต้องไปเข้าคิวที่ โอ พี ดี
<chuckles> ไม่ต้องไปรอแล้วนะคะ
มาฉุกเฉินเลยใช่ครับ ซึ่งจะมีพยาบาลด่านหน้าเขาจะสกรีนให้เลยว่าอาการเข้าได้กับโรคหลอดเลือดสมอง จะเขาจะบายพาสให้มาที่ฉุกเฉินได้เลย
อื ม
นะครับ ตัวที่ ห้า ก็คือ S
ค่ะ
ก็คือ speech การพูด พูดไม่ชัดพูดไม่ออก
ลดลงเหรอคะ?
บางคนนึกคำพูดแล้วพูดไม่ออกอยู่ดีเป็นใบ้ไปเลย โดยที่แขนขาไม่มีอ่อนแรง
อ๋อ อันนี้คือถึงขั้นรุนแรงหรือยังคะคุณหมอถ้าขนาดนี้?
ก็เริ่มมีอาการรุนแรงแล้ว ก็เริ่มเป็นอาการของโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งมีลิ่มเลือดไปอุดตันสมองส่วนที่ควบคุมการพูด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตัว T ก็คือ time time นี่ก็คือเขาห้อยติ่งไว้ว่าเวลาสำคัญ เพราะว่าถ้ามาภายใน สี่ ชั่วโมงครึ่ง เอ่อ ถ้าเป็นสปสช คือในโรงพยาบาลรัฐบาลทั่วไปจะมีการฉีดยาละลายลิ่มเลือด
ค่ะ
เพื่อที่จะเปิดเส้นเลือดที่มันตีบนั้นให้เปิด
อืม
เส้นเลือดที่ตีบหรือว่าเส้นเลือดที่ตันนั้น ถ้ามันเป็น เอ่อ โรคหลอดเลือดสมองตีบหรือหลอดเลือดสมองตัน มีลิ่มเลือดไปอุด พอฉีดยาละลายลิ่มเลือด ลิ่มเลือดละลาย อาการจะกลับมา อาการจะดีขึ้น
อืมก็คือจะดีขึ้น
ใช่ ซึ่งจะมีกำหนดไว้ที่ไม่เกิน สี่ ชั่วโมงครึ่ง
โอ้โฮ
นะครับ
แต่ละอาการที่คุณหมอบอกมาต้องบอกว่า จริง ๆ แล้วบางคนอาจจะบอกว่า เราเคยเป็นอาการใดอาการหนึ่งมาแล้ว
ครับ
แต่ในขณะนั้นเราอาจจะไม่รู้ว่ามันคือสัญญาณเตือนของโรคหลอดเลือดสมอง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเกิดอาการใดอาการหนึ่งขึ้นก็ต้องรีบไปหาแพทย์เลย
ใช่ครับ
อย่าตัดสินใจเองว่า เอ๊ะ นี่อาจจะเป็นเพราะเวียนหัว อาจจะเป็นเพราะน้ำในหูไม่เท่ากัน หรืออาจจะทำงานหนัก
ใช่ครับ
ต่าง ๆ ใช่ไหมคะ?
จริงๆอาการยิบยิบย่อยๆมีอีกหลายอย่างเลยนะครับเช่น
ค่ะ
ชามือชาเท้า
อา
อ่า บางคนชามือชาเท้าอากาศเย็นมั้งขาดวิตามินมั้งจริงๆอาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นอาการเตือนของโรคหลอดเลือดแล้ว คราวนี้โรคหลอดเลือดอาจจะเป็นหลอดเลือดส่วนปลายก็สัมพันธ์กับโรคหลอดเลือดสมอง
อืม ค่ะ
บางคนมาด้วยที่ได้รับปรึกษาบ่อยที่สุดเลยก็คือเนื่องจากเป็นหมอสมองเนาะคนไข้มาด้วยความจำดูแย่ลง
ก็คือความจำเลอะเลือน
บางคน
งี้เหรอคะ?
เออใช่บางทีแบบเอออายุสี่สิบกว่าๆรู้สึกเออเดี๋ยวนี้ลืมง่ายเนาะวางกุญแจไว้แล้วก็ลืมจริงๆอาจจะเป็นอาการเบื้องต้นของโรคหลอดเลือดสมองก็ได้เรามีคนไข้หลายคนที่เอ่อญาติพามาปรึกษาว่าเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะหลายคนอาจจะคิดแบบนั้น
พอเอ็กซเรย์แล้วปรากฏว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบครับ
อืม
พอให้ยารักษาแบบโรคหลอดเลือดสมองตีบไม่ว่าจะเป็นยาป้องกันเส้นเลือดตีบรักษาปัจจัยเสี่ยงเช่นไขมันเบาหวานให้ยาขยายเส้นเลือดอาการความจำแย่ลงของคนไข้ดีขึ้นกลับมาปก
กลับมาเลยเหรอคะ?
กลับมาปกติเลย
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นความจำเสื่อมมันแบ่งเป็นความจำเสื่อมซึ่งเกิดจากการที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองเรียกว่า vascular dementia หรือความจำเสื่อมจากโรคอัลไซเมอร์ซึ่งการรักษามันจะแตกต่างกัน
ค่ะ อื
ซึ่ง
ม
ความชุกของมันนี่ครึ่งๆเลยครับ ห้าสิบห้าสิบ เลย
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้หรือว่าอายุสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าเริ่มมีความจำไม่ดีควร check up สุขภาพครับ
ค่ะ
ควรพบแพทย์โดยตรงนะครับ
เพราะบางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าเออ
อ่าเป็นอัลไซเมอร์ตามอายุความจำไม่ดีตามอายุไม่เกี่ยวครับ
เออ ค่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
ต้องไปตรวจดีที่สุดนะคะ
ต้องตรวจ check up แล้วก็ปรึกษาดีที่สุดครับ
ค่ะ คุณหมอคะ พูดถึงโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยค่ะ
ครับ
เรา เรามีการสำรวจไหมคะว่ามันเกิดขึ้นใน ในคนไข้อายุประมาณเท่าไร อยู่ในกลุ่มไหนอะค่ะ?
สมัยก่อนเมื่อสักสิบปีที่แล้วมีงานวิจัยนะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ย จะเกิดในคนอายุ สี่สิบห้า ขึ้นไป
สี่สิบห้า อัปอืม
นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกตามตรงว่าด้วยสังคมสภาพสังคมเปลี่ยน เราเจออายุ
ค่ะ
สามสิบ กว่าเราก็เจอครับ
อื
และปัจจัยอื่นๆมันเริ่มมากขึ้น
ม ค่ะ
นะครับ เอ่อ เอ่อ มีตั้งแต่เรื่องของการทานอาหาร พฤติกรรม การออกกำลังกายโอ้ มีหลายอย่างมากเลย
อืม
ซึ่งสาเหตุปัจจัยเสี่ยงเนี่ย มันมีทั้งแบบที่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่เราเลี่ยงได้
ค่ะ
กับเลี่ยงไม่ได้
อา
อ่า สาเหตุของการโรคหลอดเลือดสมองนี่ก็มีทั้งปัจจัยเสี่ยงที่เลี่ยงได้กับเลี่ยงไม่ได้ เอาเลี่ยงได้ก่อน
ค่ะ
อ่า อันดับหนึ่งเลยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความดันโลหิตสูง
อ
ความดันโลหิตสูงจริงๆก็เป็นปลายปลายเหตุและนั่นบ่งบอกว่าเส้นเลือดทั่วทั้งตัวไม่แข็งแรง
ืม
เส้นเลือดทั้งตัวทั่วทั้งตัวมีการแข็ง
ค่ะ
นะครับ ข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของเบาหวาน
เบาหวาน อา
อ่า ข้อที่สามก็เป็นเรื่องของไขมันในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูงนี่ก็มี pitfall อยู่ เดี๋ยวค่อยจะคุยให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
อันดับสี่ก็จะเป็นเรื่องของโรคหัวใจนะครับ อันดับที่ห้าก็จะเป็นเรื่องของโรคอ้วน
อืม
นะครับ อันดับที่หกก็จะเป็นเรื่องของการใช้สารสิ่งเสพติดละ ได้แก่พวกบุหรี่
อ๋อ สูบบุหรี่เนี่ยก็มีมีผลเหมือนกันค่ะ
นะครับใช่ครับ ข้อเจ็ดก็จะเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์นะ การทานเหล้าการเบียร์ก็รู้แล้วมันเป็นเรื่องไม่ดี แต่ว่าก็ด้วยสังคมเนาะ
ค่ะ เลี่ยงไม่ได้ค่ะคุณหมอ
เลี่ยงไม่ได้
อา
อันดับสาม อ่า อันดับที่แปดก็จะเป็นเรื่องของการใช้ยาเสพติดประเภทโคเคน
ค่ะ
ยาบ้า เฮโรอีน พวกนี้ก็เสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองครับ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ อันดับที่เก้านะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความเครียด
อืมเครียดสะสม
ความเครียดนี่ทำให้เกิดเส้นเลือดติดเส้นเลือดสมองตีบได้เลยนะครับ
ค่ะ
เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งมีคนไข้อายุ สามสิบเอ็ด เองครับ ไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย เครียดจัด
อืม
ก็ถึงขั้นเส้นเลือดสมองตีบได้เลย อายุ สามสิบเอ็ด เองนะครับ
ค่ะ อายุยังน้อยนะคะคุณหมอ
อายุยังน้อยแต่เขาอาจจะมีปัจจัยกระตุ้นคือเรื่องของ เอ่อ การใช้บุหรี่ไฟฟ้านะครับ
อ๋อ
เนาะ หรือว่า เอ่อ การทานกาแฟ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ข้อสิบนะครับ ก็เป็นอันนึงที่ที่เมนชั่นไว้ก็คือเรื่องของกาแฟนะ
กาแฟก็มีผลเหรอคะคุณหมอ?
เราเจอคนไข้หลายเคสที่ติดกาแฟ
อืม
แล้วใช้กาแฟในปริมาณมากๆ แล้วเกิดภาวะโรคหลอดเลือดสมองตีบ ไม่ว่าจะเป็นตีบครั้งแรกหรือตีบซ้ำ
อืมแสดงว่าคน
นะครับ
คนไข้คนนี้ต้องเคยมีประวัติเป็นโรคนี้มาก่อนไหมคะ?
อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ เรามีคนไข้ที่เป็นเส้นเลือดสมองตีบเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว
อ๋อ
หมอบอกสั่งห้ามกินชากาแฟนะ ก็ไม่กิน
ค่ะ
กลับมากินได้ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เป็นสโตรกซ้ำ เป็นโรคหลอดเลือดสมองซ้ำ
อืม กินในปริมาณที่
หนึ่งแก้วสองแก้วนี่แหละครับ
ก็เป็นเหรอคะ
ก็เป็นครับ
อ๋อ
ล่าสุดนี่จะบอกชื่อได้ไหมเนี่ย เป็นคนไข้ผมเนาะ
ค่ะ
เป็นเส้นเลือดสมองตีบ ซึ่งกลับมาเต็มร้อยเลย
ค่ะ
วันนั้นต้องเร่งงานส่งขับรถจากต่างจังหวัดเข้า Chiangmai
ค่ะ
กินกาแฟไปหนึ่งแก้วกับกระทิงแดงผสมกัน
อืม
ตื่นเช้ามาอ่อนแรงเลยครับ จากที่เต็มร้อยแล้วนะ
อืม จากที่หายแล้วก็คือไม่มีอาการใดๆแล้ว
จากที่หายแล้ว ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นกรณีที่เกิดซ้ำ หรือกรณีที่เกิดครั้งแรกก็มี ตอนนี้ยังนอนโรงพยาบาลอยู่ที่ลานนาอยู่เลยครับ
ค่ะ
ที่เคสที่เมื่อกี้ที่ว่าเป็นผู้ชายอายุ สามสิบเอ็ด เป็นสจ๊วตด้วยนะ
อืม
กินกาแฟ สี่ แก้วต่อวัน วันนั้นไม่รู้เป็นอะไรเครียดมาก กิน ห้า แก้ว
เพิ่มไปแค่แก้วเดียวเอง
อ่อนแรงอัมพาตเลยครับ
อ๋อ
ทุกวันนี้ยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลลานนาเพื่อทำกายภาพอยู่เลย โดยที่เบาหวานความดันไขมันไม่มีสักอย่าง
ไม่เคยมี มีประวัติการป่วยอะไรมาก่อนเลย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นกาแฟก็เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งทุกอย่างมีข้อดีข้อเสีย มีทั้งคุณและโทษ
ค่ะ
ถ้าใช้ ถ้าทานกาแฟบ่อยจนกระทั่งมันเริ่มมีภาวะติดแล้วเนี่ย
ค่ะ
บ่งบอกได้ว่าเริ่มมีปัญหาละ
คุณหมอคะ อย่างในกรณีที่บางคนบอกว่าทานทุกวัน
ครับ
วันไหนที่ไม่ได้ทานมันรู้สึกไม่สดชื่น หรือว่ามัน มันรู้สึกแบบว่ามันไม่
ปวดหัว
อา
อ่า พอหาย พอปวดหัวปั๊บ ทานกาแฟแล้วหายปวด
อา ๆ ใช่ค่ะ
อ่ากาแฟเป็นยาวิเศษจริงๆไม่ใช่
<chuckles>
จริงๆนั้นเรียกว่าเป็นอาการติดกาแฟแล้วครับ
อืม
อาการปวดหัวเป็นอาการภาษาชาวบ้านเรียกว่าเป็นอาการลงแดง
อืม ก็คือไม่ได้กิน
ไม่ได้กินแล้วจะเกิดอาการปวดหัว
ก็จะมีอาการ
ผมมีคนไข้ที่เป็นปวดหัวมา สี่สิบ ปี เป็นเจ้าของร้านกาแฟครับ
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง เอ่อ มาปรึกษาด้วยว่าไปหามากี่ที่กี่ที่ก็ไม่หาย
อืม
เพราะว่าไปแก้ที่ปลายเหตุครับ
ค่ะ
กินแต่ยากันชัก กินแต่ยาไมเกรน สุดท้ายก็ดื้อยาก็ปวดหัวไม่หาย พอซักประวัติปรากฏว่าแกเป็นคนติดกาแฟมาก
อืม
สุดท้ายบอกให้เลิกกาแฟ หักดิบต้องแอดมิดอยู่ สาม สัปดาห์เลยครับ
อ้าว
แต่พอร่างกายมันล้างพิษกาแฟหมด
ค่ะ
นะครับ ร่างกายมัน เอ่อ กำจัดของเสียนะครับ ออกไปหมด อาการปวดหัวทุกวันนี้แทบไม่มีเลย
อืมเรื่องนี้น่าสนใจค่ะคุณหมอเรื่องของกาแฟกับอาการ
นะครับ ครับ ปวดหัว
ปวดหัว แล้วก็โรคอื่น ๆ ที่จะตามมา
โรคหลอดเลือดสมองใช่ครับ
เพราะว่าอย่างที่ทราบว่า Chiangmai เองก็เป็นเมืองกาแฟ
ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่ก็นิยมกาแฟกันนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องเชิญคุณหมอมาพูด
<chuckles> ครับ
ลงรายละเอียดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้พูดถึงเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองค่ะคุณหมอ
ได้ครับ
อาการที่มันเกิดขึ้นของโรคนี้ ตอนนี้เรามีการวินิจฉัยหรือว่าการรักษาแบบใช้ ใช้นวัตกรรมใหม่ๆบ้างไหมคะ
เอ่อ เมื่อสัก สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราจะใช้ ซี ที ก็คือการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะได้ผลที่รวดเร็ว เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น standard อยู่ แต่ว่าพัฒนาขึ้นมาก็เป็น เอ็ม อาร์ ไอ
ค่ะ
นะครับ ก็คือการดูเนื้อสมองว่ามีการ เอ่อ เสียหายมากแค่ไหน ดูได้ในสมองส่วนที่มันเล็กมาก เช่นบริเวณแกนสมอง
อื
นะครับ
ม
ปัจจุบันเริ่มมีเพิ่มขึ้นมาเป็น ซี ที Perfusion
ค่ะ
เราสามารถดูได้เลยว่าเนื้อสมองส่วนที่เราฉีดสีพิเศษเข้าไปเนี่ย มันสามารถ เ uptake คือเอาสารฉีดสีเข้าไปเนี่ย มันยังทำงานได้กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
มันจะขึ้นเป็นสีเขียวสีแดงเลยสีแดงคือฉีดสีเข้าไปเลือดมันไม่วิ่งไปบริเวณนี้ทำให้เรารู้ว่าตรงนี้คือบริเวณที่ขาดเลือด
ค่ะ อืม
ขณะที่ถ้า ซีทีธรรมดาเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยถ้าเป็นเส้นเลือดตีบ
ค่ะ
แล้วก็จนกระทั่งพัฒนาถึงขั้นการสวนเส้นเลือดสมองก็คือจะสวนเส้นเลือดเหมือนสวนเส้นเลือดหัวใจเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่า ปลายสายของที่ฉีดเนี่ยจะไปอยู่ที่บริเวณเส้นเลือดสมองแล้วก็ฉีดสีดูเพื่อดูว่าเส้นเลือดตรงไหนที่มันตัน
อืม
นะครับที่โรงพยาบาลลานนาเองตอนนี้ก็มี นวัตกรรมนี้
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดเส้นเลือดตรงนี้มันตัน เราจะไปเอาใช้เป็นเครื่องดูดลิ่มเลือดที่มันไปตันออกมาหรือใช้เป็นตะกร้อไปคล้องลิ่มเลือดที่มันตันออกมา
อืม
นะครับซึ่งจะสามารถยืดช่วงเวลาของการรักษามาตรฐาน การรักษามาตรฐานก็คือในกรณีที่คนไข้เป็น สมมุติว่าแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก
ค่ะ
ไปโรงพยาบาล ที่สามชั่วโมงสมมติเกิดเหตุตอนเจ็ดโมงเช้า
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลเก้าโมงได้ฉีดยาละลายลิ่มเลือด ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลทั่วไปก็จะจบแค่นั้น
อืม
แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลลานนาหรือโรงพยาบาลที่มีศักยภาพ
ค่ะ
นะครับเช่นโรงพยาบาลประสาทโรงพยาบาลสวนดอกนะครับหรือโรงพยาบาล Chiangmai รามตอนณตอนใน Chiangmai ตอนนี้มีสี่ที่
ค่ะ
จะมีนวัตกรรมอีกอันหนึ่งครับก็คือพอฉีดยาละลายลิ่มเลือดแล้วปรากฏว่าเส้นเลือดไม่เปิด
อา
คนไข้ยังอ่อนแรงอยู่ลิ่มเลือดที่ไปอุดตันสมองนั้นมันยังตันอยู่มันยังคาอยู่
ต้องทำยังไงต่อคะ
นวัตกรรมของสี่โรงพยาบาลนี้ก็คือจะใส่สายสวนครับ ขึ้นไปลากลิ่มเลือดออกมา หรือว่าไปดูดลิ่มเลือดที่มันไปอุดตันนั้นออกมาก็ทำให้เลือดมันวิ่งกลับไปเลี้ยงสมองส่วนที่มันขาดเลือดก็ทำให้คนไข้
อืม
ฟื้นตัวดีขึ้น
ค่ะ
นะครับก็เป็นนวัตกรรมใหม่ปัจจุบันซึ่งใน Chiangmai ก็มีอยู่สี่ที่นั้นอยู่สี่ที่สี่แห่งนี้นะครับ
สี่แห่งด้วยกัน ในในการรักษาคุณหมอคะ เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเป็น เป็นการรักษาแบบส่องกล้องไหมคะ
เอ่อเขาเรียกว่าสวนเส้นเลือดครับ
สวนเส้นเลือด
ครับการสวนเส้นเลือดก็จะเหมือนกับสวนเส้นเลือดหัวใจเลยครับตำแหน่งที่สวนเส้นเลือดมาตรฐานจะเป็นที่บริเวณขาหนีบ นะครับแล้วก็สวนเส้นเลือดจากหัวใจเขาก็จะฉีดสีที่หัวใจแต่ถ้าเป็นสมองคือขึ้นไปถึงสมองครับแล้วไปฉีดที่สมอง
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็หาตำแหน่งที่ตันแล้วก็ไปลากลิ่มเลือดออกมาหรือจะ
ใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นนานไหมคะ
ไม่นานครับถ้าทำผ่าตัดเรียบร้อยดีก็ หนึ่งถึงสอง วันเองครับก็สามารถกลับบ้านได้เลย
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ที่ใน Chiangmai ก็เริ่มมี เริ่มมีมากขึ้น
มีเข้ามาบ้างแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มมีมากขึ้นแล้วในในต่างประเทศเป็นการรักษามาตรฐานครับแต่ว่าในประเทศไทยก็ยังมีโรงพยาบาลจำนวนมากที่ยังไม่มีศักยภาพแบบนี้ใน Chiangmai ยังถือว่ามีมีอยู่สามมีอยู่สี่แห่งนี้นะครับเท่าที่ทราบณตอนนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือที่นำเอานวัตกรรมรวมไปถึงมี มีแพทย์เฉพาะทางในด้านนี้
ใช่ครับ
ที่จะดูแลรักษาเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วโรคนี้ก็คือสามารถป้องกันได้เหรอคะคุณหมอ
ป้องกันได้ครับก็อย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวถึงเรื่องของปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
นะครับ ก็มีปัจจัยเสี่ยงที่ป้องกันได้ก็คือเบาหวานความดันไขมันโรคหัวใจโรคอ้วน ก็คือต้องพึ่งการ
ก็คือต้องป้องกันโรคเหล่านี้ก่อน
ปฏิบัติดูแลตัวเอง ใช่
อ๋อ
ถ้าป้องกันโรคเหล่านี้ได้ ก็ความเสี่ยงก็ลดลงไปเกินครึ่งแล้วครับ แต่ปัจจัยเสี่ยงที่เลี่ยงไม่ได้ก็คงต้องยอมรับสภาพ
ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือข้อแรกคืออายุ อายุยิ่งเยอะก็มีความเสี่ยง
อืม
นะครับ ปัจจัยที่สองก็เรื่องเชื้อชาติครับ คนดำก็จะเป็น เป็นโรคหลอดเลือดสมองเยอะกว่าคนขาวนะครับปัจจัยที่สามก็จะเป็นเรื่องของอากาศ
อืม ค่ะ
อย่างที่บอกไปแล้วว่าฤดูหนาวจะเป็นช่วงที่โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจะชุกมากกว่าปกติ
พบคนป่วยเยอะ
ใช่ เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ อากาศหนาวทำให้เกิดการเส้นเลือดหดตัว พอเส้นเลือดหดตัวก็จะทำให้ความดันขึ้น
อืม
นะครับ หรือว่าเส้นเลือดหดตัวในสมองมันหดตัวมากๆก็ทำให้เส้นเลือดตีบนะครับ เพราะฉะนั้นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันจะเป็นแตกหรือไม่ก็จะเป็นตีบตันเนี่ยก็ขึ้นมันเป็นกระจกสองด้านของโรคหลอดเลือดสมอง
ค่ะ
นึกภาพถึงเวลาที่กลไกมันกลไกเดียวกันก็คือเส้นเลือดอ่ะมันค่อยๆตีบครับ นึกถึงเส้นเลือดเหมือนท่อน้ำ
ค่ะ
เหมือนสายยางที่เรารดน้ำต้นไม้
อา
เวลาที่เกิดภาวะไขมันในเลือดสูงทำให้เกิดไขมันไปไปจับกับผนังเส้นเลือดทำให้เส้นเลือดค่อยๆตีบ
ไปเกาะกับผนังของเรา อืม ก็คือมันจะมีรูออกแค่นิดเดียวอา
อ่าเหมือนหลอดเหมือนหลอดดูดน้ำหลอดฉีดยาแล้วมันก็ค่อยๆตีบลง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 มันจะเกิดสองเหตุการณ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์แรกก็คือพอมันตีบมากๆน้ำมันจะพุ่งแรงเหมือนเรารดน้ำต้นไม้แล้วบีบท่อน้ำจะพุ่งแรงเหมือนเรารดน้ำไกลเราก็บีบท่อเนื้อสมองทนความดันที่พุ่งแรงไม่ไหวก็เป็นเส้นเลือดแตก
อืม โอ้โฮ ค่ะ
หรืออีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเส้นเลือดมันค่อยๆตีบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายตัน
ไม่มีเลือดไปเลี้ยงส่วนนั้น
ไม่มีเลือดไปเลี้ยงก็เป็นเส้นเลือดตีบ
อ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นกระจกสองด้านว่าจะออกซ้ายหรือจะออกขวานะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดตันประมาณ
ืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นเส้นเลือดแตก
อืม
นะครับแต่กลไกเดียวกันคือโรคหลอดเลือดสมองที่มันค่อยๆตีบค่อยๆตีบโดยมีปัจจัยคือเบาหวานความดันไขมันโรคอ้วนกาแฟเพราะกาแฟมีฤทธิ์ในการบีบเส้นเลือด
ค่ะ
นะครับยาเสพติดทั้งหลายทั้งแอมเฟตามีนโคเคนอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันมีฤทธิ์ในการบีบเส้นเลือดกาแฟทำให้เรากระปรี้กระเปร่าก็คือการบีบเส้นเลือดให้เส้นเลือดมันตีบทำให้เลือดสูบฉีดดีร่างกายดูกระปรี้กระเปร่าแต่ว่าคนที่มีโรคประจำตัวหรือโรคแฝงอยู่พอมันกินกาแฟเข้าไปปุ๊บท่อน้ำก็ปิดเลยมันก็เลยเป็นอัมพาต
อืม โอ้โฮ อ
เพราะฉะนั้นคนที่กินกาแฟเลยมีความเสี่ยงว่าจะเป็นอัมพาตได้
ืม ค่ะ
ในคนที่กินกาแฟเยอะๆหรือว่ามีโรคประจำตัวที่เราไม่ทราบสาเหตุมาก่อน
ค่ะ คุณหมอคะ โรคนี้โดยส่วนใหญ่ที่พบผู้เสียชีวิตนี่มาจาก มาจากอะไรคะ?
เอ่อคนที่เสียชีวิตอันดับแรกเลยก็คือจะเป็นโรคเส้นเลือดสมองแตกถ้าแตกก้อนใหญ่นะครับโดยทั่วไปเนี่ยในธรรมชาติของของมนุษย์เราเนี่ยพอเส้นเลือดสมองแตกร่างกายก็จะพยายามมีทำให้เลือดมันแข็งตัวแล้วก็หยุดแต่ถ้ากินก็กินเหล้า
แตก ค่ะ อืม
คนที่ทานเหล้าเยอะๆก็จะทำให้การแข็งตัวของเลือดไม่ดีเลือดก็จะก้อนใหญ่คนไข้ก็จะโคม่าแล้วถ้า
อืม
ผ่าไม่ทันก็เสียชีวิต
ก็แย่เลยนะคะ
ใช่ครับ
อ้อ
อีกประเภทหนึ่งก็คือเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อน
ค่ะ
ได้แก่คนไข้ที่อายุเยอะแล้วเส้นเลือดสมองตีบ แล้วทำให้แขนขาอ่อนแรง ต้องอย่าลืมว่าพอคนไข้อ่อนแรงครึ่งซีกก็จะทำให้กล้ามเนื้อในการหายใจแย่ลงด้วย ต้องใส่ท่อช่วยหายใจอาจจะต้องเจาะคอ
อืม
แล้วพอร่างกายคนไข้ที่เป็นอัมพาตไม่สามารถไอออกมาได้ดี
ค่ะ
เสลดมันก็จะมีเสลดลงในหลอดลมในชายปอด มันจะไอออกมาได้ไม่เต็มที่
อืม
นะครับ ก็จะทำให้เสลดมันค้างที่ชายปอด ก็จะมาด้วยภาวะปอดอักเสบติดเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็เป็นซ้ำซ้อนจนกระทั่งคนไข้เสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนคือปอดอักเสบ
โอ้โฮ
หรือภาวะแทรกซ้อนจากแผลกดทับ ติดเชื้อปัสสาวะ
ค่ะ
ก็เป็นภาวะแทรกซ้อนจากการที่คนไข้มีอาการอ่อนแรง แล้วไม่ได้รับการฟื้นฟูอย่างเร็ว
อื้อฮือ ต้องบอกว่ามีหลายปัจจัยเหมือนกันที่ทำให้โรคนี้มีความรุนแรง
ครับ ถึงขั้นเสียชีวิต
ค่ะแต่แน่นอนว่าโรคนี้เองก็ป้องกันได้เหมือนกัน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเรารู้จักวิธีป้องกัน แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่คุณหมอบอกภายใน สี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดมีอาการต้องรีบไปหาแพทย์เลย
ครับ
ค่ะ ท้ายสุดอยากจะให้คุณหมอฝากคำแนะนำถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมรายการอยู่สักนิดหนึ่งเกี่ยวกับวิธีป้องกันโรคนี้ค่ะ
ครับ ก็เอ่อจริงๆแล้วการรักษาปัจจุบันนะครับ ก็มีความพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากนะครับ แต่ในเบื้องต้นก็คือต้องมาให้ไวนะครับ ต้องมาให้ไวนะครับ โดยทั่วไปก็อย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วว่า Be fast นะครับ Balance เวียนศีรษะนะครับ E I นะครับ ก็คือมีตามองเห็นไม่ชัด F face นะครับ หน้าเบี้ยว Arm มีแขนขาชาอ่อนแรงนะครับ Speech พูดไม่ชัดนะครับ แล้วก็ Time เวลาก็คือต้องมาภายใน สี่ ชั่วโมงครึ่ง ก็จะได้รับการฉีดยาละลายลิ่มเลือดนะครับ ถ้าไปในโรงพยาบาลที่มีศักยภาพ ก็อาจจะสามารถ ถ้าเราพบว่ามันเป็นเส้นเลือดตีบ จะมีการ เอ่อ การรักษานวัตกรรมเพิ่มขึ้นมาคือการใส่สายสวนเส้นเลือด ซึ่งได้ถึงภายใน แปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็คือจะช่วยยืดระยะเวลาของการฟื้นคืนเซลล์สมองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยต้องวินิจฉัยให้ได้ไว แล้วรีบมาโรงพยาบาลไว อย่าไปคิดว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวก็ดีขึ้น ไม่ควรคิดครับ เพราะเมื่อกี้อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าเช้าแค่ชา บ่ายเริ่มอ่อนแรง เย็นอัมพาต ณ ตอนนั้นมันทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้ทางผู้ชมคำนึงก็คือต้องตรวจสอบอาการให้ได้ไว แล้วก็ต้องรีบมาโรงพยาบาลเร็วไว อย่างที่สอง พอเป็นแล้วรักษาตามขั้นตอนนั้นเป็นเรื่องของคุณหมอแล้วครับ พอกลับบ้านการรักษาในระยะยาวก็คือเป็นสังคมรอบข้างเป็นครอบครัวนะครับ ซึ่งการพัฒนาเรื่องของการรักษาปัจจุบันมีวิธีอื่นๆเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการการแพทย์ทางเลือกอย่างดั้งเดิม ได้แก่พวกการฝังเข็ม การนวด การใช้ยาสมุนไพร การใช้สมุนไพรที่ตอนนี้ก็มีน้ำมันกัญชา นวัตกรรมปัจจุบันก็มีเขาเรียกว่า ที เอ็ม เอส การกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้าสมอง การทำ พี เอ็ม เอส การกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้าของระบบแขนขานะครับ การฉีดยาเพื่อกระตุ้นสมองนะครับ การกินยาเพื่อกระตุ้น มันมีทางเลือกอีกหลายทางนะครับ
ค่ะ
สิ่งสุดท้ายก็ เอ่อ อยากฝากในเรื่องของอาการที่ควรที่จะมาพบแพทย์อย่าปล่อยให้ อย่าปล่อยให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
อา
ข้อแรกปวดหัวครับ
ค่ะ
คนทั่วไปจะไม่ปวดหัวครับ ถ้าปวดหัวไมเกรนบ่อยๆ อย่าทิ้งครับ อย่าคิดว่าเป็นไมเกรนแล้วก็รักษาไปตามเรื่องไม่ใช่ครับ
ค่ะ อืม
มันต้องมีสาเหตุ
ค่ะ
ทำให้เราปวดหัว เราต้องหาสาเหตุนั้น เพราะคนที่ปวดหัวจะมีความเสี่ยงต่อเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อื
ปวดหัวบ่อยๆ
ม
อย่างที่สอง อาการอย่างอื่นคือมึนเวียนหัวชามือชาเท้า ควรพบแพทย์ครับ เป็นอาการเตือนทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อีกอันสุดท้ายก็คือเรื่องของภาวะความจำแย่ลง อารมณ์ซึมเศร้าในคนแก่ ความจำที่แย่ลง อย่าไปคิดว่าเป็นอัลไซเมอร์ตามอายุ ควรที่จะมาพบแพทย์เพื่อประเมิน
ค่ะ
บางทีอย่างเมื่อกี้ที่ได้กล่าวไปแล้วว่าเป็นเรื่องของเส้นเลือดสมองตีบทำให้มีอาการแบบนั้นได้ พอรักษาก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมสังเกตอาการตัวเองนะคะคุณผู้ชมว่าตัวเองนั้นมีอาการไหนอาการแบบไหน ถ้าเกิดว่ามีความผิดปกติต้องรีบไปพบแพทย์ เพื่อจะได้วินิจฉัยแล้วก็รักษาโรคได้อย่างทันท่วงทีนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเราได้ทราบถึงแนวทางการรักษารวมไปถึงการป้องกันตัวนะคะ โรคหลอดเลือดสมองรู้ทันป้องกันอัมพฤกษ์อัมพาตขอบพระคุณคุณหมอนะคะ ทางด้านของนายแพทย์อาทิตย์เฉลิมพันธ์พิพัฒน์ศัลยแพทย์ระบบประสาทและสมองโรงพยาบาลลานนาคุณหมอขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้าจะมาพูดคุยกันประเด็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมในรายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ